สวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ก็พบกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ บรรยากาศ เที่ยงๆนะครับพี่น้องว่ามันสายๆนะครับบรรยากาศเที่ยงๆงัวกับเขานอนโฮมนะครับแดดร้อนครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเจดก็ ว่าจะมาคุยกับพี่กับน้องเขาครับ ก็มีพี่น้องเขาหลายท่านถามเขามานะครับ ว่าหนุ่มเจด จาก มือใหม่ที่ร้องเขามาเลี้ยงงัวนี่ซื้อแบบใดมันดีเนาะ จริงๆหนุ่มเจดกับมือใหม่คือกันนะครับพี่น้อง ว่าซื้อแบบแม่ลูกติดหรือว่าซื้องัวสาวหรือว่าซื้องัวท้องแบบใดมันดีนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ ลองมาคุยกันเบิ่งนะครับพี่น้องก็ถือว่า แชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็ถือว่าแชร์ประสบการณ์กันเนาะ หนุ่มเจดก็เพิ่งออกมาเลี้ยงงัวได้7เดือนมั้งครับเพิ่งออกจากโรงงานมาอยู่บ้านคือกันแต่ว่าก็มาแชร์พี่ แชร์กับน้องเขานะครับผมก็บ่ได้เก่งนะพี่น้อง ก็เลยสิว่านี่ล่ะ จริงๆในส่วนตัวของหนุ่มเจดเองนะครับหนุ่มเจดว่า ซื้อแม่ลูกติดอ่ะจะค่อนข้างจะดีกว่าซื้องัวสาวหรือว่าซื้องัวท้องนะครับพี่น้อง นี่ จังแม่นี่ที่หนุ่มเจดซื้อเข้ามาเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ลูกมันเนี่ยแม่มันตัวแดงยืนอยู่นี่ครับ หนุ่มเจดซื้อเข้ามา70,000เนาะ ซื้อเข้ามา70,000แต่ว่าตอนนี้ก็มาอยู่กับหนุ่มเจดได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วมั้งครับพี่น้องตอนนี้ก็ไอ้แม่กับผสมแล้วตอนนี้ลูกตัวนี้มันเนี่ยเขาก็มาให้28,000แล้วครับพี่น้องนี่ ตัวแดงนี่ครับผมแต่ว่าหนุ่มเจดยังบ่ทันขายเนาะนี่ครับ นี่ลูกตัวนี้ครับ ตอนนี้ครับเป็นขายก็ได้ประมาณ28,000นะครับผม เป็นซื้อแม่ลูกติดเข้ามาเลยครับพี่น้อง นี่ก็คือนี่แล้วก็แม่มันตอนนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับแม่ก็ผสมไปแล้วผสมพันธุ์แล้วครับผม ผสมพอนี่ฝูงแล้วครับผสมพันธุ์แล้ว นี่ก็จะเป็นข้อดีของการซื้อแม่ลูกติดนะครับราคาอาจจะสูงหน่อยนึงแต่ว่ามาอยู่กับเขาอ่ะแป๊บหนึ่งเลี้ยงบ่โดนลูกมันก็จะตีตื้นขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็แม่มันก็ผสมแล้ว วันนี้ถ้าไปเปรียบกับซื้องัวสาวนะครับนี่จังชุดนี้หนุ่มเจดซื้อเขามาเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องเนี่ยหนุ่มเจดมาเลี้ยงได้7 เดือนแล้วตั้งแต่ออกจากงานมาครับผม7 เดือนแล้ว ก็มีอีกบางตัวก็เพิ่งทับไปนะครับผม ก็ถือว่าซ่าอยู่ครับพี่น้อง วันนี้กว่าจะออกลูกมากว่าจะได้ขายลูกมันเนาะต้องบวกเพิ่มไปอีกนะครับอีกเกือบ2 ปีนะครับพี่น้อง ในจะไปท้องอีก9 เดือนบ่แล้วก็เรียกออกมาก็ย่างหน่อยก็ต้องเรียกเป็นเกือบปีนะครับจังจะขายหมุนได้อันนี้ก็เป็นงัวสาวท้องนะครับผม เป็นงัวสาวที่ซื้อเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าเป็นงัวสาวเลยนี่ งัวสาวเลยถ้าซื้อเข้ามานี่ถ้าเขามาเลี้ยงอยู่เป็นปีจังติดสัตว์นี่ ก็ถือว่าเขามาเสียเวลาเลี้ยง1 ปีแล้วก็ไปท้องอีก9 เดือนก็ตีเป็นปีนึงนะครับพี่น้อง แล้วก็ไปคลอดลูกมาเดี๋ยวต้องเลี้ยงอีกเกือบปีนะครับลูกมันถึงจะได้ขายเนาะเนี่ย รวมแล้วเกือบ3 ปีครับพี่น้องถ้าซื้องัวสาวมาเลยเด้สาวแบบสาวน้อยๆ7-8 เดือนเนี่ยต้องเอามาเลี้ยงอีกตั้ง3 ปีจังสิได้ขายลูกมันนะครับ แต่ถ้าเป็นงัวท้องมานี่ อาจจะถือว่ามาคลอดกับเขาท้องจักเดือนก็ว่าไปนะครับ ราคาก็อาจจะแพงกว่างัวสาวขึ้นมาจักหน่อยนึง แต่ว่าถ้าจะให้ดีเลยอ่ะหนุ่มเจดแนะนำว่า เป็นสื่อว่าแม่ลูกจะดีนะครับ พี่น้อง สื่อเป็นแม่ลูกติดเนาะ แต่ราคาอาจจะสูงแน่แต่ว่า มันก็จะ ได้ แม่มันก็จะทับ ก็เป็นสัตว์เร็วนะครับ พี่น้องแล้วก็เขาก็บ่ต้องกังวลเรื่องไอ้ งัวเป็นหมันหรือว่างัวบ่เอาลูกนะครับเพราะว่าเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าลูกมันก็กินนมมานำครับ นี่ครับลูกมันตัวนี้ ยังใหญ่ครับ 28,000ด้วยพี่น้องหนุ่มเจซื้อเขามาเนี่ยที่ว่าซื้อติดมากับแม่มันนะครับแต่แม่ลูกนี่ซื้อมา70,000เนาะครับ ตอนนี้ลูกมันก็หนุ่มเจมาเลี้ยงได้เดือนกว่าๆที่ซื้อเขามาเนี่ยครับ ตอนนี้ก็28,000ได้แล้วครับพี่น้อง แดงๆเนี่ย ก็ถือว่าแม่มันก็ทับไว้อีกพร้อมบัดเนี่ยแม่ก็ทับไปแล้วผ่านรอบไปแล้วครับผม นี่หนุ่มเจใส่ตัวนี้ทับครับเป็นพอคุ้มฟูงผสมจริงนะครับบักเพชรมงคลครับพี่น้องที่หนุ่มเจเคยถ่ายให้เบิ้งแหละตอนซื้อเขา ตอนหาบน้ำตอนนี้แหละที่หนุ่มเจเคยถ่ายให้พี่น้องครับเบิ้งครับผม โอ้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  มันจะลงไปกินน้ำแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกตัวขาวนี่ อันนี้ก็ลูกอีกตัวนึงที่ว่าซื้อมาคือกันนะครับพี่น้องซื้อมาพร้อมกันนะพูนมันจะลงไปกินน้ำแล้ว นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่ามาแชร์กันนะครับผมว่าอันใดมันดีก็กันที่พี่น้องหลายคนก็ถามหนุ่มเจเข้ามานะครับผม ถามว่างัวสาว งัวท้องหรือว่าซื้อแม่ลูก แต่ว่าถ้าก็ต้องเว้าตามทุนพร้อมนะครับพี่น้องถ้างัวสาวก็อาจสิใช้เวลาโดนแน่แต่ว่าก็ บ่แพงนะครับ ถ้าเป็นงัวท้องขึ้นมาก็ ราคาก็อาจจะขยับขึ้นมาหน่อยนึงหรือว่าถ้าเป็นแม่ลูก มันก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับถ้าเป็นแม่ลูกแต่ว่าแม่ลูกนี่เขาจะมั่นใจได้ว่างัวบ่หมันงัวเลี้ยงลูกได้ แล้วก็ กลับมาอยู่กับเขาน่ะก็จะเป็นสัตว์เร็วนะครับพี่น้อง แล้วลูกมันก็เลี้ยงบ่โดนมันก็จะตีตื่นทุนแม่มันขึ้นมานะครับ นี่แหละก็ เป็นแนวคิดนะครับผมก็เป็นแนวคิดส่วนตัวของหนุ่มเจดนะครับ แต่ว่า แบบใดพี่น้องก็ลองตัดสินใจเบิ่งนะครับผม นี่ก็พอเป็นแนวทางมาแชร์กันนะครับพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นะครับ <laughs> ฮ้อนคักพี่น้องครับเอ้ยฮ้อนฝนกับว่าตกโดนแล้วทีมช่วงโดนแล้ว เถียงนาหนุ่มเจดอยู่ทั้งพูนครับพุ่นนะคันขาวๆพุ่นนะ นี่ก็ลงไปกินน้ำกันแล้ว บางตัวก็ไปนอนพุ่นแล้วครับ นะครับพี่น้อง ลอง ตัดสินใจกันเบิ่งครับนี่ก็เป็นแนวคิด ของหนุ่มเจดนะครับผม ว่าแบบใดมันดีก็กันแต่จริงก็ดีเบิดทุกแบบเลยครับพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่กับ คนมักคนชอบแล้วก็อยู่ที่โตผู้เลี้ยงนะครับว่ามักแบบใด จังซุมขานี่ก็เป็นงัวสาวแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ท้องบ่สุดโตแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็จะซ่ากว่างัวลูกแม่ลูกติดที่เขาซื้อเข้ามาอยู่ เพราะแม่ลูกที่หนุ่มเจซื้อมาตอนนี้มันก็ทับเบิดสุดโตแล้วเนาะ ซื้อมาบ่ทันโดนกระทับ เดี๋ยวหนุ่มเจจะลาพี่ลาน้องเขาไปก่อนนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเอามาแชร์กับพี่กับน้องเขานะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่กับน้องเขามีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ